รันของพี่ป้อมนะคะ นี่ เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Sunlove Sunlove Official ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะซันจะมาลงดินสอเขียนคิ้วของพี่ป้อมนะคะ ที่มีใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ มีทุกในเซเว่นนะคะ ถูกและดีและสีสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูซันเขียนกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วก่อนอื่นนะคะซันก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของซันด้วยนะคะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าค่ะนะคะ ของพี่ป้อมนะคะ นี่ นี่อันนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย โอเค นี่ขนแปรงนิ่มมากค่ะทุกคนอืม ปัดลงไปก่อนเลยฟึบ นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นการแบบทดลองใช้ไปแล้วและกลับมารีวิวแบบจริงๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยม นี่แบบนี้เลยดูนี่ นี่นี่นะคะ สีสวยมาก แล้วก็แบบนิ่มมากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือซันทดลองใช้แล้วนะคะ เหงื่อออกสีก็ยังติดทนมาก และสีก็ยังสวยด้วย คือถ้าถ้าลงแค่นี้ ใครที่แบบสีผมแบบใกล้เคียงกับซันนะคะ ลงได้เลยเพื่อนๆเป็นแบบ everyday look ก็รอด ผ่าน อืม นี่นี่นะคะ ทริมสวยงามงดงาม นี่ค่ะ นี่และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะ นี่ finish แล้วนะคะ นี่ของรันนะคะ X พี่ป้อมวินิจนะคะ ดินสอเขียนคิ้วของพี่ป้อมนะคะ นี่เลยใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ มาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ซันขอไปแบบรัดผมนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะทาลิปลงลิปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมา finish look ให้ดูค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือ finish look นะคะ ทั้งคิ้ว แล้วก็ซันก็ไปเติมปากมานิดหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ก็คือในส่วนของคิ้วอะซันก็ใช้แค่แท่งเดียวเลยนะคะ ของพี่ป้อมนะคะ ก็คือใช้แปรงลงนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มีอยู่ข้างในนะคะ ลงลงลงก็คือง่ายรวดเร็วนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพก็คือดีจริงๆ ใช้ได้แบบทันงานทันควันเลยแบบ เข้าเซเว่นวันไหนแบบลืมเข้าเซเว่นปุ๊บซื้อปุ๊บปุ๊บ finish เลย และได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพคือเราสามารถแบบทำงานหรือออกไปไหนคือเดทได้อย่างมั่นใจเลยในแบบแท่งเดียวในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ นี่ ก็สำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม Sunlove นะคะ Sunlove Official นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซันในทุกๆคลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ร้านของพี่ป้อมนะคะ นี่